สวัสดีครับนักศึกษาทุกท่าน พอดีผมนึก ตัวอย่างเกี่ยวกับลิมิตออกมา ระหว่างขับรถ ผมก็อยากจะแชร์ ให้นักศึกษาของผม ลองรับฟังดูนะครับ ลิมิต ทำไมต้องลิมิต ผมอยากให้คุณ นึกถึงสมัยคุณเรียนหนังสือ ประถมก็ได้ ในห้องเรียนถ้าคุณมี นักเรียนทั้งหมด30คนนะครับ ให้ยืน เรียงจาก ต่ำไปหาสูง นะครับก็จะมีระดับไล่ไปใช่ไหมครับ จากคนที่เตี้ยที่สุด คือคนแรกนะครับหัวแถวไปหาคนสูงสุดคือท้ายแถวนะครับซึ่งคงจะคุ้นเคยดี30คนนะครับ ทีนี้นึกถึงตัวคุณครับซึ่งเป็นสมาชิกในแถวนั้นเป็นส่วนหนึ่งใน30คุณสูงเท่าไหร่ไม่รู้ ไม่รู้อ่ะสมมติไม่มีข้อมูลครับ สมมติไม่มีข้อมูลแต่อยากรู้ว่าคุณสูงเท่าไหร่ เราจะใช้วิธีการยังไงครับ เราจะใช้วิธีการที่ชื่อว่าลิมิตครับ แถวหน้าคุณครับ แถวหน้าคุณ เป็นคนที่ เตี้ยกว่าคุณถูกต้องไหมครับ หรืออาจจะเกือบ เท่ากับคุณก็ได้ นึกออกไหมครับ คนที่ยืนหลังคุณครับ ก็จะเป็นคนที่สูงกว่าคุณ เล็กน้อยหรืออาจจะสูงเท่ากับคุณก็ได้ นึกออกไหมครับเราจะไม่สนใจคุณและทีนี้ เราจะสนใจ คนหน้าและคนหลังของคุณ จากนี้ไปครับ จากที่ยืนแถว หน้าไปหาหลังปรับเปลี่ยนครับมาเป็นหน้ากระดานครับ ยืนให้เห็น30คนทั้งหมดเลย โดยให้คนเตี้ยสุด อยู่ทางซ้าย คนสูงสุดอยู่ทางขวานึกภาพตามนะครับ30คนเลย คุณอยู่ในนั้นครับ คุณอยู่ในนั้นสมมตินะครับสมมติ ว่าจริงๆแล้วคุณเนี่ย สูง170เซนติเมตรครับ อาจจะอยู่ ส่วนหนึ่งในแถวต่อมานะครับ ซ้ายมือคุณคือคนที่เตี้ยกว่าคุณ ขวามือของคุณคือคนที่สูงกว่าคุณดังเช่นเมื่อกี้ที่ผมได้พูดไป ทีนี้นะครับ ถ้าตัดข้อมูลของคุณออกไป นะครับแน่นอนครับ คนที่ยืนทางซ้ายมือก็ต้องใกล้170ถูกไหมครับ คงค่าไม่ได้ ส่วนสูงคงไม่ห่างคุณไปมากและคนที่มากกว่าคุณเล็กน้อยก็คือทางขวามือของคุณ ก็ต้องสูงอาจจะ170นิดๆนึกภาพทันไหมครับ นี่แหละครับลิมิต เป็นหลักการคาดคะเน ค่า ที่ไม่ใช่ณตรงจุดนั้นด้วยเหตุผลอะไรบางอย่างนะครับทีนี้ก็คงคาดคะเนแล้วว่า เขาก็ต้องทางซ้ายของคุณก็ต้องสูงเกือบเกือบ170ส่วนทางขวาคุณก็ต้องสูงเกือบเกือบ170เช่นกัน นี่แหละครับที่เรียกว่าลิมิตครับและยิ่ง แถวเปลี่ยนไปเป็นล้านคน เป็นล้านคนคุณนึกภาพตามนะล้านคน ยืนทั้งประเทศเลย จากประชากรคนที่1จนถึงประชากรคนที่ล้าน ยืนหน้ากระดานครับทีนี้โอ้โหภาพที่คุณเห็นก็คือล้านคนอัดแน่นเลยเนอะอยู่ในกรอบสี่เหลี่ยมสมมุติว่าความกว้างของคนแรกถึงคนที่ล้านเนี่ยอยู่แค่ในเฟรมรูป ของคุณ แน่นอนครับ ส่วนสูงจะจ่อกันมากไม่แตกต่างกันเลยนะครับนึกภาพนะครับ สมมุติครับ คุณ สูง170อีกแล้วอยู่ในส่วนหนึ่งของ1ถึงล้าน แน่นอนครับ ไม่เลือกคุณครับแต่เลือกคนทางซ้ายของคุณซึ่งเป็นคนที่เตี้ยกว่าคุณเล็กน้อยและคนที่มากกว่าคุณเล็กน้อยทางขวาโดยที่ไม่สนใจคุณแน่นอนครับ มันอาจจะ170เป๊ะๆเลยก็ได้เพราะว่ามันล้านคนไงค่ามันละเอียดขึ้นนี่แหละครับลิมิต คุณพอเข้าใจยัง โดยที่ไม่คำนึงถึงคุณเรานำค่าทางซ้ายของคุณและค่าทางขวาของคุณ เป็นตัวแทนของส่วนที่น้อยกว่าเล็กน้อยและส่วนที่มากกว่าเล็กน้อยครับ เมื่อนำมาประมวลกันแล้วใกล้เคียงกันแปลว่าลิมิตนั้นมีค่าจริงครับ อยากจะบอกแค่นี้แหละครับพอดีขับรถอยู่แล้วนึกออกนะครับขอบคุณมากครับที่รับฟังครับสวัสดีครับ